ก็ต้องขอสวัสดีคุณด้วยนะครับผมกลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับช่องของเรานะครับวันนี้นะครับผมอยู่ในเกม Marvel กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งก็วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของประเด็นนะครับผมอีกเล็กๆน้อยๆนะครับผมซึ่งรอบที่แล้วนะครับเราได้พูดถึงเรื่องทางฝั่งของ support กันไปแล้วนะครับผมซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงตำแหน่งอื่นกันบ้างนะครับซึ่งตำแหน่งนี้เนี่ยก็เป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะมี Impact ต่อเกมสูงนะครับผมนะฮะแต่ว่าเป็นตำแหน่งที่คนไม่ค่อยเล่นกันนะครับผมกล้าพูดว่าเป็นตำแหน่งที่คนเล่นน้อยที่สุดในเกมนะครับผมซึ่งนั่นก็คือตำแหน่งแทงนั่นเองนะครับผมซึ่งเดี๋ยววิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ มาพูดถึงปัญหาของแท้งนะครับเป็นภาพรวมเนอะนะครับผมจะไม่เจาะลึกอะไรมากมายนะครับเป็นแค่โดยรวมแล้วกันนะครับสำหรับความคิดของผมนะครับว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาของแท้งคืออะไรนะครับก่อนเข้าสู่วิดีโอนะครับฝากทุกคนนะฮะช่วยกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมปีนี้อยากให้ถึง10,000 sub นะครับไม่รู้เป็นไปได้ไหมนะครับผมก็ต้องขอฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับผม ร้านขั้นเทพบริการเติมเงินราคาถูกรวดเร็วทันใจไม่ว่าจะเป็นเกมออนไลน์หรือเกมมือถือรวมถึงเกมที่เรารักอย่าง Marvel Rivals ก็สามารถซื้อได้ในราคาพิเศษการเติมเงินผ่านตัวเกมให้ได้500และติดนั้นต้องใช้เงินถึง170 บาทแต่ถ้าเติมผ่านขั้นเทพจะเหลือเพียงแค่134 บาทเท่านั้นถูกกว่าถึง 20% รวมถึงราคาอื่นๆด้วยนะครับ ใครสนใจที่จะใช้บริการเพียง search หาใน Google ว่าขั้นเทพเติมเงินไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยหาง่ายสุดๆโอ้โหทั้งถูกและดีขนาดนี้ใครไม่ใช้ก็แล้วแต่ครับเจอกันผมไปใช้ก่อนละ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงปัญหาของทางฝั่งของตำแหน่งนี้กันนะครับผมปัญหาแรกเลยนะครับซึ่งผมว่าน่าจะเป็นปัญหาใหญ่อันดับต้นๆของผู้เล่นแท้งเลยนะครับก็คือปัญหาของ solo tank นั่นเองนะครับผมถามว่า solo tank มันเป็นปัญหาของเกมไหมนะครับผมบอกเลยว่าโดยภาพรวมมันไม่ใช่ปัญหาของเกมหรือมันไม่ใช่ปัญหาของทีมแต่มันคือปัญหาของผู้เล่นแท้งนะครับผมโดยเฉพาะกับผู้เล่น Tank ที่เล่น tank brawler หรือว่า Tank สาย drive นั่นเองนะครับผมซึ่งผมจะหยิบมาแค่ประมาณ5ตัวหลักๆนะครับซึ่ง5ตัวนี้มันก็แทบจะเกินครึ่งของแทงทั้งหมดแล้วนะครับก็คือแองเจล่านะครับกัปตันอเมริกาโลกนะครับทอแล้วก็ฮอคนะครับผมซึ่งใน5ตัวนี้นะครับผมจะมีแคปนะครับที่เป็น tank dive แบบจ๋าๆนะครับผมโลกนี่ก็น่าจะเป็น dive บวก brawler นะครับไม่ได้แบบสุดทางใดทางหนึ่งนะทอเนี่ยเป็น brawler นะครับฮอคก็เป็น brawler นะแองเจล่าเนี่ย ผมให้มันเป็น dive นะครับผมอันนี้ก็ส่วนตัวผมนะครับซึ่งแทง5ตัวนี้นะครับผมเมื่อมีผู้เล่นนะครับชอบเล่นแทง5ตัวนี้นะครับซึ่งผมเนี่ยผมชอบเล่นแองเจล่ากับโลกแล้วก็ทอนะครับก็คือ3ในนี้แหละนะครับผมปัญหาก็คือเมื่อผู้เล่นนะครับที่ชอบเล่นแท้งเหล่านี้นะครับไปเล่น solo tank เขาไม่สามารถเล่นแท้งที่เขาชอบได้ นะครับผมซึ่งปัญหานี้ผมบอกเลยว่ามีความใกล้เคียงกับทางฝั่งของ support มากๆนะครับที่ไม่สามารถเล่น support บางตัวได้นะแต่ความแตกต่างก็คือเกมนี้นะครับ community เกมนี้นะครับสามารถที่จะไปเล่น3 sup ได้โดยที่ไม่มีปัญหานะครับแล้วในซีซั่น 5.5 นี้ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าปัญหา3 sup เป็นปัญหาใหญ่นะครับของ community ตอนนี้เลยนะครับผมมันตรงกันข้ามนะครับกับทางฝั่งของปัญหาของแท้งตรงนี้นะครับผมจำได้ว่าสมัยก่อนเนี่ยตอนที่ Rogue จะออกมาใหม่ๆนะครับผมตอนที่ มีการรีวิว skill มานะครับผมมีคนพูดหลายคนเลยผมเห็นแล้วในข้อมูลต่างประเทศนะครับผมว่าเดี๋ยวอนาคตเกมนี้ก็น่าจะเป็นสไตล์ Overwatch นะครับก็คือ3 sup 3 Tank นะครับผมถ้าใครเนี่ยเล่น Overwatch ตั้งแต่นู้นเลยนะครับผมตั้งแต่ Overwatch 1นะครับจะเห็นว่า meta ช่วงหนึ่งนะครับตั้งแต่เกมออกมานะครับจะเป็น meta 3 sup 3 Tank ตอนนั้นนี่คือโหดมากๆนะครับผมซึ่งอันนั้นก็จะเป็นอะไรที่ community ต่างประเทศนะครับค่อนข้างที่จะระแวงนะครับว่าอาจจะเกิดขึ้นกับเกมนี้เช่นกันนะแต่ก็กลายเป็นว่า ไม่ได้เกิดขึ้นกับเกมนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วปัญหา3 sup เนี่ยคือเป็นปัญหาเดียวใน community ตอนนี้นะครับปัญหา3แทงไม่ต้องพูดถึงเลยครับให้หยิบ2แทงให้ได้ก่อนก็ค่อนข้างที่จะปาฏิหาริย์แล้วนะครับผมฉะนั้นนะครับเรากลับเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับแทง5ตัวนี้นะครับผมมันไม่สามารถที่จะเป็น solo tank ได้นะครับคือผมไม่ได้หมายความว่าแบบไม่แบบ never เลยนะแบบไม่สามารถนะครับคือมันสามารถเป็น solo tank ได้นะครับแต่ว่าประสิทธิภาพของมันจะไม่ได้ออกมาเต็มที่เพราะว่าดีไซน์ที่เขาดีไซน์แทง5ตัวนี้มานะครับมันดีไซน์มาเพื่อที่จะเป็นแท้งที่จะไปนัวกับฝ่ายตรงข้ามหรือเป็น brawler นั่นเองนะครับผมแองเจล่านี่ก็ไม่ต้องพูดถึงกันอยู่แล้วนะครับบินรอบ map เพื่อไปสอยแถวหลังนะครับหรือจะเล่นบินเพื่อไปสอยแท้งให้มาอยู่ให้มาโดนกระทืบเหมือนวูล์ฟเวอรีนก็ได้นะครับกัปตันอเมริกานะครับอันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมแทบจะไปต่อยกับ support ฝ่ายตรงข้ามอยู่แล้วนะครับโลกเนี่ยนะครับจะมีความแตกต่างก็คือการเป็น brawler นะครับก็คือเขาค่อนข้างที่จะนัวแถวหน้าไปถึงกองกลางนะครับผมจะไม่ได้ลึกมากนะครับผมเรียกว่าเป็น brawler นะครับทออันนี้ก็ค่อนข้างที่จะชัวร์เลยนะครับก็คือเป็นแทงที่น่าชนแทงจริงนะครับผมก็คือเป็น brawler ก็คือชนกับแทงฝ่ายตรงข้ามแต่ข้อเสียเลยคือเขาไม่มี skill ที่ช่วยเพื่อนนะครับ skill block damage อะไรพวกนี้นะครับเขาไม่มีนะครับฮอกก็เช่นเดียวกันโดดไปโดดกลับนะครับผมมี skill โล่ที่มี cooldown ค่อนข้างนานนะครับผมฉะนั้นเนี่ย ไอ้5ตัวนี้นะครับข้อเสียของมันก็คือมันไม่สามารถยืนข้างหน้าให้เพื่อนได้นานๆนะครับโดยที่ support เนี่ยคือเวลามีแทง5ตัวนี้ support จะทำงานหนักมากในการ heal tank นะครับเมื่อ support เนี่ยทำงานหนักในการ heal tank มากๆก็จะทำให้ DPS บางตัวได้รับ heal ไม่ทันแล้วก็ตายทำให้ทีมแพ้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่ตามกันมานะครับจากการที่ว่ามีแทงไอ้5ตัวเนี้ยเป็นแถวหน้านะครับผมและการที่ว่าพอมันเป็นแทงตัวเนี้ยนะครับไอ้5ตัวเนี้ยตัวใดตัวหนึ่งเป็นแทงแถวหน้าโดยที่ไม่สามารถที่จะไปล้วงได้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ความสนุกมันลดลงนะครับผมมันลดลงแบบ จาก100อ่ะผมให้เหลือ40เลยครับผมบอกเลยการที่คุณต้องเล่นกัปตันอเมริกาแล้วต้องมายืนข้างหน้าเพื่อนมันเป็นอะไรที่ไม่สนุกมากนะครับผมโมก็บอกว่าเอาพี่ก็ไปนัวแถวหลังสิก็ทำได้ครับเราก็ไปสนุกแถวหลังได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือทีมเราจะแพ้นะครับผมทีมเราจะโดนฝั่งตรงข้ามยิงเข้าไปแบบโดยที่แบบไม่มีใครมายืนรับเลยนะครับผมซึ่งก็ถ้าใครเล่นก็น่าจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดสิ่งที่ผมจะพยายามอธิบายอยู่ตอนนี้นะครับผม แทงนะครับมี3ตัวนะครับที่เป็นตัวละครแทงที่สามารถที่จะยืนเดี่ยวได้ดีที่สุดนะครับผมไม่ได้บอกว่าดีนะผมบอกว่าดีที่สุดนะครับก็คือทางฝั่งของกรูทนะครับผมแล้วก็แมกนิโตนะครับแล้วก็ทางฝั่งของด็อกเตอร์สเตรงนะครับ3ตัวนี้นะผมมองว่าเป็นแทงที่ยืนได้ดีที่สุดแล้วถ้าเรียงมาก็เป็นแมกนิโตกรูทแล้วก็สเตงนะครับผมนี่ผมเรียงระดับความง่ายในการยืนโซโล่นะครับทางฝั่งของด็อกเตอร์สเตรงทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเขามี skill โล่นะครับผมซึ่ง skill โล่ของสเต็งเนี่ยมันช่วยในเรื่องของ1เลยครับรับ damage นะ2เลยคือลดแรงกดดันที่ฝั่งตรงข้ามยิงเรามาทำให้ support เนี่ยสามารถที่จะหันไปดูแลกันเองได้นะครับสามารถที่จะให้ support เนี่ยหันไป heal DPS ได้ดีขึ้นนะครับผมตอนที่เรากางโล่เนี่ยนะครับผมมันก็เวลานั้นก็เป็นเวลาที่ support จะผ่อนแรงจากเราไปได้บ้างนะครับผมแล้วก็ damage ก็ค่อนข้างดีนะครับผมมี ulti ที่เป็น stun หมู่นะครับมีประตูนะครับที่สามารถที่จะเปิดไปสร้างจังหวะนะครับหรือว่าเปิดไปตอนจังหวะที่ มัน เขาเรียกว่าไงนะ overtime นะครับผมทางฝั่งของกรูนี่ก็ ulti ก็ดีครับ ulti หมู่นะครับผมแล้วก็การโจมตีก็ได้รับ buff มาเรื่อยๆนะตีโคตรไกลนะครับมีกำแพงใหญ่นะที่ช่วย เรื่องการ CC นะครับผมเราก็มีกำแพงใหญ่ไว้ช่วยเรื่องของการบล็อก damage ได้นะครับผมแล้วก็มีกำแพงเล็กนะครับที่ช่วย1เลยบล็อก damage ได้นะครับ2เลยคือช่วยทำ damage ด้วยเช่นกันนะครับผมมี ulti ที่ AOE นะครับรวบทุกคนเข้าด้วยกันก็มีผลต่อ teamfight ค่อนข้างสูงนะครับผมแล้วก็เลือดเยอะด้วยนะสำหรับกู๊ดนะครับผม ตัวสุดท้ายนะครับแมกนิโตนะตัวละครนี้ผมว่าไม่ต้องพูดถึงอะไรกันอยู่แล้วนะครับตัวละคร tank TS ตัว top top ของเกมอยู่แล้วนะครับสำหรับแมกนิโตนะครับมี skill ให้โล่ตัวเองนะครับให้โล่เพื่อนนะครับผมกางโล่ที่ดูดซับได้ทุก damage นะครับผม มี skill ulti ที่เอาไว้ใช้ counter support ฝ่ายตรงข้าม DPS ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ครบเครื่องที่สุดแล้วนะครับสำหรับแมกนิโตนะขาดอย่างเดียวเลยคือความสนุกนะครับผมถ้าใครที่เคยเล่นแทงนะครับมีใครสมมติเนี่ยคนดูผมตอนนี้นะครับถ้าคุณดูผมอยู่นะครับแล้วคุณเป็นผู้เล่นแทงแล้วคุณเล่นแมกนิโตเนี่ยคุณจะรู้สึกเลยว่าการเล่นแมกนิโตมันน่าเบื่อนะครับผมมันไม่สนุกนะครับผมมันไม่สนุกถึงแม้ว่าบางทีเนี่ยเราจะชนะได้นะครับแต่ว่าเราจะ burnout กับตัวละครนี้ค่อนข้างง่ายนะครับมันไม่เหมือนกับตัวละคร DPS หลายตัวนะครับอย่างสไปเดอร์แมนนะครับผม Daredevil นะครับถึงแม้ว่าบางทีคนอาจจะแพ้นะครับคน mindset เดียวกันนะสมมติผมเนี่ยนะครับผมเล่นสไปเดอร์แมนผมแพ้แต่ว่าผมสนุกเนี่ยผมก็ไม่มีปัญหาผมเล่น Daredevil ผมแพ้แต่ผมสนุกผมไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าถ้าเราอยากจะชนะนะครับผมเราเล่นแมกนิโตนะครับ เราชนะเราก็โอเคชนะไปแต่ถ้าแพ้ ก็เราจะแบบแพ้ก็แพ้แต่การเล่นกูไม่สนุกด้วยซ้ำอ่ะกูเล่นไม่ค่อยสนุกด้วยซ้ำแล้วกูก็ต้องแพ้อีกนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาที่ ผู้เล่นแท้งส่วนมากเจอนะผมไม่ได้บอกว่าทุกคนจะเป็นคิดแบบผมนะครับผมแต่ผมว่าผู้เล่นหลายคนคิดเหมือนกันนะครับก็คือแท้งเนี่ยตัวเลือกมันน้อยนะครับแล้วก็การเล่นมันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับผมถ้าเทียบกับตำแหน่งอื่นๆในเกมนี้นะเซอร์ไพรส์นะครับว่า support เกมนี้เล่นสนุกมากนะครับผม support เกมนี้ค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ดีเลยนะครับผมไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมมีคนบางกลุ่มก็ถึงบอกว่า support เกมนี้ทำมาเป็น heal bot นะครับผมผมว่า support เกมนี้ทำมาได้สนุกกว่าแทงเยอะนะครับผมซึ่งนั่นก็เป็นปัญหาโดยรวมนะครับทำไมผมถึงมองว่าผู้เล่นแทงถึงน้อยนะครับซึ่งปัญหาแรกที่ผมพูดเว่นเวอร์มาซะเยอะเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของ solo tank นะครับผมนั่นเองนะฮะ ประเด็นต่อไปนะครับเป็นประเด็นที่ทำให้เกิดปัญหาข้อแรกนะครับผมซึ่งก็จะเป็นเรื่องของปัญหาข้อ2จริงๆผมควรพูดถึงข้อนี้ก่อนที่จะพูดเรื่องของ solo tank เนอะนะครับผมซึ่งปัญหานั้นก็คือเรื่องของคนส่วนมากนะครับคิดว่าตำแหน่งแทงนะครับเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญต่ำที่สุดในเกมนะครับผมทำไมผมถึงพูดแบบนี้นะครับผมเพราะว่ามันจะมีหลายๆเกมนะครับผมที่เราเนี่ยนะครับเคยเล่น DPS ล้วนผมเนี่ยเคยจากประสบการณ์ผมนะครับเคยเล่นแบบ DPS ล้วนเลยนะครับแบบ DPS 4 Support 2 นะครับผมชนะได้นะครับโดยที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นแบบแท้ง2 DPS 2 Support 2 นะครับมันอาจจะเป็นเรื่องของ skill gap ก็ได้นะครับเป็นเรื่องของแบบความสามารถของผู้เล่นที่แตกต่างกันนะครับผมอะไรพวกนี้นะครับผมแต่ผมเชื่อว่า คนส่วนมากนะครับมองว่าตำแหน่งนี้นะครับไม่ได้มีความสำคัญเท่ากับตำแหน่งอื่นนะครับทำไมผมถึงกล้าพูดประโยคนี้ออกมานะครับผมคำตอบก็อยู่ในปัญหาข้อแรกที่ผมพูดถึงนะครับก็คือ ผู้เล่นแท้งเนี่ย มีน้อยเลยทำให้เกิด solo tank ถามว่าทำไมถึงเกิด solo tank นะครับเพราะว่าคนส่วนมากคิดว่ามันแค่ตัวเดียวก็พอแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับปัญหานี้เนี่ยมันเป็นปัญหาที่ chain กันมาตั้งแต่ปัญหานี้แล้วก็ลามไปหาปัญหาของ solo tank เมื่อเกิด solo tank ก็จะเกิดปัญหาของ tank ที่เป็น tank brawler กับ tank dive นะครับผมมันเป็นปัญหาที่เชื่อมกันต่อมานะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าตำแหน่งของแท้งเนี่ยเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญสูงมากๆเลยนะครับถ้าเรารู้เรื่องของหน้าที่ของตำแหน่งของเรานะครับตำแหน่งแท้งนะครับมีหน้าที่หลักๆนะครับเป็นเรื่องของการสร้าง space ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับให้เพื่อนเนี่ยสามารถที่จะดันออกไปได้นะครับผมโดยที่เราเนี่ยภาวนาว่าให้ DPS ด้านหลังของเรานะครับกดดันศัตรูด้วย damage ได้ดีกว่า DPS ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมซึ่งหน้าที่ในการสร้าง space เนี่ยนะครับมันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องดันศัตรูจากข้างหน้าอย่างเดียวนะครับการเล่นแท้งอย่างกัปตันอเมริกานะครับหรือว่าทางฝั่งของแองเจล่านะครับการที่ไปกวนตีนฝั่งตรงข้ามด้านหลังก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามต้องถอยไปป้องกันด้านหลังเช่นกันนะครับอันนั้นก็เป็นหนึ่งในการสร้าง space ที่ทำได้ดีเหมือนกันนะครับผมได้บอกไงว่าการเล่นแท้งในเกมนี้เนี่ยมันมีแค่2แบบนะครับก็คือเป็นแท้งที่ไปอยู่ด้านหลังกับแท้งที่อยู่ด้านหน้ากับเพื่อนนั่นเองนะครับผมพูดมาถึงตอนนี้นะครับผมบางคนอาจจะถามผมว่าอ่ะแล้วจะให้ทำยังไงนะครับถึงผมคิดว่าถึงจะแก้ปัญหาของแท้งเหล่านี้ได้นะครับผมอย่างแรกเลยนะครับผม มันเป็นเรื่องของความเสี่ยงที่เกิดขึ้นมาในการตัดสินใจของทีม Develop นะครับผม มันคือเรื่องของ role queue นะครับผม การที่เกมมันไม่มี role queue ซึ่งผมเห็นด้วยนะ ผมไม่ชอบ role queue นะครับ การที่เกมมันไม่มี role queue นะครับผมมันจะทำให้ community เนี่ยสามารถที่จะตัดสินใจนะครับผม 1 2 3 4 ได้ด้วยตัวเองนะครับว่าเราจะเอาตำแหน่งอะไรกี่ตัวในตำแหน่งอะไรบ้างนะครับผม แต่ผมมองว่าการที่มีแท้งตัวเดียวเนี่ย มันจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของความน่าเบื่อในการที่จะเล่นตัวละครตัวละครหนึ่งที่มันไม่สนุกนะครับผมเจโนเมดิโตเนี่ยนะครับได้ team up มาโดยตลอดเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมเข้าใจว่า dev เนี่ยน่าจะเห็นเรื่องของจุดนี้ด้วยนะ ก็เลยทำให้ตัวละครมันค่อนข้างที่จะ มี team up ขึ้นมาให้มาเล่นสนุกขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนที่แมกนิโตไม่มี team up นี่คือแบบ ขอกฟรีฝันดีนะครับผมเล่นนี่แทบหลับนะครับผมสำหรับแมกนิโตนะ ฉะนั้นนะครับผมว่าการที่จะทำให้ ผู้เล่นแท้งเนี่ยนะครับมีความมี happy มากขึ้นอ่ะผมว่ามันจะเป็นเรื่องของการ ให้ team up นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่สำคัญที่ผมว่า dev เนี่ยน่าจะทำอยู่แล้วนะครับผมเจโนแมกนิโตเนี่ยได้ team up โดยตลอดนะครับ ไม่เคยเป็น anchor ใครเลยนะครับผมเป็นคนที่ได้ skill เพิ่มเติมนะครับ ได้ตั้งแต่ดาบวันด้านะครับ แล้วก็ skill แยกร่างของทางฝั่งของ เอมมาฟรอสนะครับ แล้วก็ได้ทางฝั่งของดาบของแกมบิตอีกนะครับผมแมกนิโตเนี่ยได้ team up มาโดยตลอดนะ เพราะผมว่า dev เนี่ยน่าจะเห็นถึงปัญหาจุดๆนี้อยู่เหมือนกันนะครับผม เรื่องต่อไปนะที่ผมว่าอาจจะทำให้คนเนี่ยมาเล่นแท้งได้มากขึ้นนะครับทุกคน อันนี้เนี่ยผมมองเป็นเรื่องส่วนตัวนะ ผมว่า คุณเห็นทุกคนเห็นเลดี้โลกิป่ะ พอเลดี้โลกิออกมานะครับผมคนเนี่ยไปเล่นโลกิกันเยอะพอสมควรจนน่าตกใจเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเราลองในมุมมองในมุมกลับแทงนะครับ เราสามารถมีอะไรได้บ้าง เพื่อที่จะดึงคนเหล่านั้นมาเล่นนะครับผม เราสามารถ มีทอเป็น ชื่ออะไรนะ มันจะมีทอผู้หญิงอยู่นะครับผมจำไม่ได้นะครับผมแต่ว่ามันมีอยู่ใน comic นะครับหรือชีฮอกไหมนะครับเออชีฮอกอะไรแบบนี้นะครับสามารถที่จะเป็น skin นะครับเพื่อที่จะดึงคนมาเล่นตำแหน่งแทงได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่า at the end of the day นะครับหรือว่าในแท้ที่สุดแล้วนะครับผมมันก็จะเป็นต้องมีการปรับนะครับผมให้มันดีที่สุดอะผมก็ไม่สามารถที่จะพูดได้อย่างเต็มปากว่าการปรับแบบไหนคือดีที่สุดนะครับสุดท้ายแล้วผมมองว่า ผู้เล่น Marvel Rivals นะครับต้องเป็นคนที่ผมจะใช้คำว่าจิตสำนึกมันจะฟังดูแรงไปไหมนะครับผมจะบอกว่าคุณต้องรู้ด้วยตัวคุณเองครับว่าทีมเราต้องการอะไรนะครับแล้วก็พร้อมที่จะ flex ไปเล่นตำแหน่งอื่นนะครับผมการที่คุณชอบเล่นตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับคุณชอบเล่น DPS ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับแต่ว่าถ้าเมื่อทีมคุณเนี่ยต้องการให้คุณเปลี่ยนนะครับหรือว่าคุณเล่นได้ไม่ดีนะครับคุณก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนเพื่อทำให้ทีมชนะนะครับผมโดยเฉพาะตอนที่คุณลง rank นะครับถ้าเล่น quick play นะครับคุณเล่นอะไรก็เล่นไปเลยนะครับแต่ว่าเมื่อลง rank เนี่ย ความสำคัญก็คือตัวของผู้เล่นเองเนี่ยนะครับต้องมี จิตสำนึกในการที่จะอยากให้ถ้าคุณอยากชนะนะครับแล้วคุณเห็นใจคนอื่นนะครับที่เขาอยากจะไต่ rank นะครับผมคุณต้องมีจิตสำนึกในการเปลี่ยนตำแหน่งนะครับผมแล้วก็ communicate กับเพื่อนร่วมทีมให้ดีนะครับผมเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะ คุณไม่สามารถที่จะเอาแต่ใจตัวเองแล้วก็คาดหวังให้ทุกคนเนี่ยจะต้องมาตามใจฉันได้ตลอดนะครับอันนี้ก็มันเป็นสิ่งที่ ทำไม่ได้นะครับในสังคมที่เราต้องอยู่ด้วยกันนะครับถึงมันจะแค่6คนในทีมตอนนั้นนะครับผมแต่ว่ามันก็เป็น เหตุการณ์ที่ชี้แพ้ชี้ชนะได้นะครับของทีมเราในตอนนั้นนะครับฉะนั้นผมมองว่าการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดนะครับก็คือการแก้ไขปัญหาด้วยตัว player เองนั่นแหละนะครับผมและผมมองว่าการที่ ผู้เล่น sup สักคนหนึ่งนะครับผมมาโดดมาเล่น support เพื่อเป็นโดดมาเล่นแทงเนี่ยให้มันกลายเป็น 2-2-2 เนี่ยผมมองว่าเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วนะครับหรือในทางกลับกันนะอันนี้ในทางกลับกันนะครับถ้าเป็น2ถึง3นะครับอันนี้ผมเจอเยอะมากเลยนะ tank 2 DPS 1 support 3นะครับผม ซึ่งแทง2เนี่ยคนหนึ่งนะครับอาจจะเป็นแมกนิโต้นะครับอีกคนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นทางฝั่งของโลกนะครับหรือกัปตันอเมริกาหรือโทนะครับผมเพื่อที่จะคือทุกคนต้องคิดก่อนว่าโทเนี่ยมาทำ damage ได้ดีพอๆ DPS เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องแย่นะครับที่เราจะมา flex แล้วก็คอยช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมให้เล่นได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ทีมของเรามีโอกาสชนะมากขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคจริงๆปัญหาแท้งมันก็มีประมาณนี้แหละนะครับผมมองว่าปัญหาเรื่องของตัวละครมีขีดจำกัดเนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นปัญหาสำคัญนะแล้วก็เรื่องของ solo tank นะครับผมเป็นปัญหาที่ตรงข้ามกับ triple support เลยนะครับที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้นะครับผมแต่ก็ยังไงก็นี่เป็นสิ่งที่ผมคิดนะครับผมแล้วก็สิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นปัญหาของผู้เล่นแทงที่สุดในตอนนี้แล้วนะเพื่อคิดยังไงนะครับผมคิดเห็นแตกต่างกันได้นะครับผมพูดอะไรงงๆอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะพอดี รอบนี้ผมทำวิดีโอโดยที่ผมไม่มีสคริปต์นะครับผม โอเคนะครับผมเราก็ประมาณนี้ละกันนะครับไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้แล้วนะครับผมก่อนจากกันไปนะครับขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับทุกคนร้านขั้นเทพนะครับบริการเติมเงินเร็วเติมเงินใจต่อร้านขั้นเทพนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย